สวัสดีครับแตงโมลงปิยพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันเลยนะครับต้องบอกครับว่าโอ้โหตอนนี้เป็นกระแสโด่งดังเรียกได้ว่า fever สุดๆแล้วครับสำหรับนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับต้องบอกนะครับว่ายอมรับจริงๆครับคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับโดยเฉพาะกีฬา volleyball เนี่ยนักกีฬาของเรามีความสามารถสุดๆนะครับถึงขนาดที่ว่าต่างชาติยอมรับลีกระดับโลกต้องการตัวและค่าเหนื่อยนี่ไม่ธรรมดาเป็นหลักล้าน5ล้าน10ล้านหรือมากกว่านั้นเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่แปลกใจแล้วครับถ้าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับนักกีฬาสาววอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกนะนี่คือข่าวดีจริงๆนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่รู้สึกประทับใจมากๆนะครับเพราะว่านี่คือการสร้างชื่อเสียงให้กับชาติเราด้วยและเดี๋ยวก็มาต่อยอดทีมชาติของวอลเลย์บอลไทยด้วยนะครับตอนนี้เขาตามรอยนุสลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ AUVB นั่นเองนะครับดึงพรพรรณเกิดปราชญ์ปิยนุชแป้นน้อยครับไปร่วมโชว์ฝีมือลีกอเมริกาคือถ้ามันไม่เจ๋งเนี่ยเขาไม่เอาไปแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับทุกท่านนี่คือ Athlete Unlimited Pro Volleyball Championship ปีนี้ 2025 รายการวอลเลย์บอลหญิงอาชีพนะครับต้องบอกว่า volleyball หญิงอาชีพระดับโลกของสหรัฐอเมริกาเลยครับทำไมถึงบอกว่าระดับโลกนี่มันคือการรวมสุดยอดนักกีฬา 44 คนเขาคัดมาจากลีกชั้นนำ Pro Volleyball Federation หรือว่า PVF นะครับและก็ยังมี LOVB Super Liga จากบราซิลและก็ซูตาล่าลีกาจากตุรกีโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหนเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เคยได้เห็นแล้วนะครับว่านุสลาต้อมคำตำนานมือเซตนะครับชุด7เซียนก็เคยไปเล่นมาแล้วและดูผลงานของนุสลาสิครับโคตรโดดเด่นนะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขบอกได้เลยนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยผู้จัดจะเป็นคนจ้างนักกีฬาซึ่งแต่ละคนจะมีคะแนนส่วนบุคคลที่มาจากทักษะต่างๆทั้งบุกทั้งรับทั้งบล็อกทั้งเสิร์ฟเนี่ยเขาดูมาแล้วผู้เล่นที่มีคะแนนรายบุคคลสูงที่สุด4คนแรกของแต่ละสัปดาห์จะได้เป็นกัปตันทีมครับและเลือกผู้เล่นที่เหลือเข้าทีมอีก10คนรวมเป็น11คนโดยจัดแข่งทั้งหมด5สัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์ก็จะพบกันหมดผู้ที่ทำคะแนนรวมสูงสุดจะเป็นแชมป์ของซีซั่นนั้นนะครับนอกเหนือจากนี้ครับพรพรรณและก็ปิยนุชเนี่ยยังมีนักกีฬาตัวท็อปคนอื่นๆอีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นแฮนค็อกโอ้โห จอร์แดนทอมสันงี้จัสตินวองโอราเตสนะครับอาเบอร์คอมบี้งี้แชมป์ซีซั่น 2024 แต่ผมชอบอาเบอร์คอมบี้นะเจ๋งนะฮะเดลาครูสอย่างเงี้ยแชมป์ปี 2022 เงี้ยครับ Athlete Unlimited นะครับ 2025 จะจัดขึ้นในเดือนตุลาถึงพฤศจิกา 2568 ที่สนาม Liberty First Credit Union Arena นะครับเมืองโอมาฮาก็จะเล่นกัน 1-15 ตุลานะครับแล้วก็ 22-3 พฤศจิกานะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับซึ่งแฟนๆ volleyball ก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับเราไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับต้องบอกว่านี่นะครับคือหัวใจนักสู้ของจริงนะครับเราต้องปรบมือให้กับนักกีฬาของเราแล้วเราก็ต้องให้กำลังใจนักกีฬาของเรานะครับคือต้องบอกว่าเห็นข่าวนี้อ่านข่าวนี้แล้วเจอแบบนี้เนี่ยอดรู้สึกแบบเฮ้ยอยาก support ไม่ได้หรือว่าแบบรู้สึกสงสารนิดนึงนะครับนั่นก็คืออัจฉราพรคงยศครับนี่คือนักกีฬาที่มีฝีมือโดดเด่นจริงๆนะครับของบ้านเราแต่ต้องบอกครับว่าไม่ได้เล่นครับถูกดองเค็มครับต้องบอกว่าจ้างนักกีฬาไทยไปดองไม่ยอมเปิดโอกาสให้นักกีฬาไทยได้สร้างผลงานจนจบฤดูกาลแพ้แล้วแพ้อีกห่วยแล้วห่วยอีกแต่ก็ไม่ให้นักกีฬาไทยได้ลงเล่น โอ้โหนี่คือสิ่งที่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่รับไม่ได้แล้วทำให้นักกีฬาเนี่ยบั่นทอนสุดๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าหลายๆท่านกูรูในวงการวอลเลย์บอลหรือเพจวอลเลย์บอลต่างๆอย่างพี่แว่นขอบสนามเนี่ยก็บอกว่าจบลีกฤดูกาลนี้กับทีมนี้สักทีปีที่แล้วรอบชิงคนที่ช่วยโคกะพาทีมชนะเป็นแชมป์ได้ก็เพียวนี่แหละวะ ปีนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดนดองเพราะว่าฟอร์มไม่เข้าระบบกับทั้งที่ซ้อมกัน44แมตช์ไม่เข้ากับระบบเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอครับนะฮะมันเป็นไปไม่ได้มีเหตุผลพอเดาได้คือเพียวไม่ต่อสัญญาก็เลยดองแค่นั้นแหละและก็ต้องบอกนะครับว่าปีหน้าเดี๋ยวเจอกันเนี่ยกลับมาทุบให้ฉ่ำเลย ถ้ามันมีโอกาสเนี่ยนะครับคือเห็นแบบนี้แล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยมาลาชนะ NEC 2 นัดติดผลรอบชิงชนะเลิศ SV League ญี่ปุ่นนัดที่ 2 ก็คือโอซาก้ามาเวลัสชนะ NEC Red Rocket คาวาซากิ 3-0 เซตโอ้โหเกมแรกก็เละเกมนี้ก็เละนะฮะ25 22 25 21 25 16คือใจมันไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหถึงขนาดที่คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ไปลุมจวกลุมสับอะแต่คือส่วนมากอะผมว่านะทัศนคตินักกีฬาโอเคนะทัศนคติดีหัวใจสู้นะครับแล้วคอมเมนต์ก็ support แต่ว่ามันก็แอบบ่นนิดนึงอะผมเข้าใจแฟนๆวอลเลย์บอลเลยนะมันไม่ให้กูลงเลยอะมันจะให้ชมหรือไงนะฮะคืออย่างท่านแรกเนี่ยบอกว่าโดนด้อยค่า น้องเพียวมากๆสมควรและที่แพ้ <laughs> โอ้ยออกแนวสะใจครับครับที่อยู่ได้แต่ครับใจมันอยู่ยากในเมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราน้องเพียวก็ต้องตัดใจหาที่อยู่ใหม่ที่ดีกว่าฝีมือเพียวทักษะประสบการณ์น้องเพียวอันนี้คือไม่ธรรมดาเจิดจรัสอยู่แล้วดอกไม้ให้น้องสู้ต่อไปกับบ้านเรารักรออยู่นะครับทุกคนตั้งความหวังและรอกลับมาเป็นฮีโร่เหมือนเคยเอาจริงนะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ที่ไหนก็ตามถ้ามันไม่มีค่าเราก็แค่เอาตัวเราไปอยู่ในสถานที่ที่มันมีค่าที่เขาเห็นคุณค่าของเราแบบนั้นแหละครับมันถึงจะต้องบอกว่ามันจะเฉิดฉายมันจะ comeback กลับมาได้เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ภารกิจก็คือกลับมาช่วยชาติก่อนแสดงผลงานโชว์ผลงานเดี๋ยวไปขยี้ใหม่นะครับนักกีฬาจะตอบโต้ได้ดีที่สุดก็คือในสนามและอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่ผมชอบมากเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ทัศนคติแบบโอ้โหว้าวมากเขาบอกว่าอย่าเสียใจกับสิ่งที่เราไม่ได้ตัดสินใจเองความขมขื่นใจเก็บโละทิ้งไว้ตรงนั้นมองตรงไปข้างหน้าเพื่อคนที่เห็นคุณค่าเขาจะเดินมาในวงจรของเราบางอย่างเราไม่ใช่ผู้ลิขิตแต่บางอย่างก็มิใช่ยอมแพ้โดยมิได้โอกาสต่อสู้จงมั่นใจแล้วเดินต่อไปอย่าท้อแท้อุปสรรคของชีวิตมีทุกคนหุยอันนี้ผมชอบมันก็เจอปัญหาทุกคนนะครับคนเราอยู่ที่เราจะแก้ไขยังไงมีความนิ่งพอไหม พร้อมกับการใช้ปัญญาและหลักธรรมมาแก้ไขปัญหาสู้ครับอย่าอ่อนไหวต่อแรงพายุอย่าอ่อนแอต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสติและปัญญาความสงบและการไตร่ตรองเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดโอ้โหปรบมือสิครับรออะไรครับต้องบอกเลยนะครับว่าเอาจริงนะอ่านคอมเมนต์มาเยอะแต่คอมเมนต์เนี้ยชนะเลิศคือมันได้ทั้งแบบเฮ้ยความปลุกใจความเข้าใจความต่อสู้ความมุ่งมั่นและที่สำคัญมันอยู่กับบนพื้นฐานความเป็นจริงครับในเมื่อเขาไม่เห็นค่าสู้สู้เท่านั้นครับเพียวอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามทีมชาติไทยกับวอลเลย์บอลสาวไทยกันต่อหลังจากนี้ก็ใกล้จะครบทีมจะ full team กันแล้วผมลุ้นมากว่าปีนี้จะเป็นยังไงอ่ะถ้าหากว่าชื่นชอบอยากให้กำลังใจนักกีฬาสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ